<laughs> โดนสองล้านครับจุกๆฮะ <laughs> นาแกฟ้องทะลุนะฮะทะลุทะลวงครับ <laughs> โอ้โห นะต้องเรียกว่านาแกทะลุส้มนะเนี่ยนะครับนาแกแกฟ้องเรียกค่าเสียหายเพราะว่าไอ้คนพวกนี้นะครับปากไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ปากแจ๋วปาก นะซิ่งมากนะครับปากซิ่ง นะ โอ้โห จัดให้เลยสองล้านบาทงานนี้จะไปหาที่ไหนล่ะครับเนี่ยงานนี้ นะ พวกทะลุวังทะลุเวิงอะไรนะฮะ เออ อิ่มๆกันไปสงสัยก็ขอไปขอบริจาคด้อมส้มมั้ง ด้อมส้มมันไม่มีตั้งสิบสี่ล้านเสียงนี่ ก็ช่วยกันบริจาคคนละสองบาทคนละบาทสองบาทก็ได้ ก็ได้แล้วนะครับก็ได้เงินแล้ว นะไม่ต้องบริจาคสิบสี่ล้านคนก็ได้เอาแค่นี่แหละสองล้านคนบริจาคเอาแค่ล้านคนบริจาคคนละสองบาท ได้แล้วค่าปรับ นะ เออ เนี่ยครับ ยุคนี้อะไรก็บริจาคบริจาคหมดแหละนะ <laughs> แต่ว่าตรงนี้ก็เงียบๆไปนะทะลุวังทะลุเบิงตอนนี้เงียบๆไปแล้ว นะครับไม่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วแต่ต้องระวังให้ดีนะเพราะคนพวกนี้เงียบๆเนี่ย เห็นเงียบๆหนีออกธรรมชาติเพียบนะครับ เออไอ้พวกเงียบๆอ่ะนะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ้าวไปแล้วหนีไปแล้ว นะก็ตัวอย่างก็มีแหละครับไอ้ทัตเทพอ่ะจำได้ไหม เห็นเงียบๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ้าวไปแล้วเรียบร้อยเอาเงินบริจาคไปแล้ว เออ มาก่อม็อบแป๊บเดียวได้เงินบริจาคไปแล้วสิบสี่ล้านไปเรียบร้อย ไปออสเตรเลียมั้ง ไอ้พวกทะลุวังทะลุเวิงก็เหมือนกันไอ้มิ้นกิโยตินก็เห็นเงียบๆปั๊บ ไปแล้วไปอยู่กับไอ้พวกอะไรนะ ไอ้พวกแก๊งไอ้ไอ้ล้มเจ้าอ่ะไอ้ไฟยงไฟเย็นนั่นน่ะ นะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เห็นเงียบไปไปแล้วไอ้มัมดิวอ่ะเห็นไหม เห็นเงียบๆเอ๊ะตกลงไปไหนมันอ้าวไปแล้วไปโผล่เยอรมันแล้ว ไอ้มัมดิว เดี๋ยวเนี่ยแหละครับ นะ ไอ้พวกทะลุวังเนี่ยเดี๋ยวก็ทยอยไปเรื่อยๆเห็นเงียบๆนี่มันหาช่องทางหนีไปอยู่ เออ รับประกันได้ นะ คนพวกเนี้ยนะครับอยู่ไทยได้ไม่นานหรอกไอ้ทะลุวังนี่ไปหลายคนแล้วพลอยทะลุวังอะไรอะไรทะลุวังนั่นน่ะนะ เออแล้วก็มาแฉกันเอง นะครับนี่ละจุดจบไอ้พวกด้อมส้มดูไว้สินะคนรุ่นใหม่เนี่ย คนระยองโดยเฉพาะคนระยองดูไว้ ที่จะเลือกตั้งซ่อมเนี่ย นะ ไอ้พวกพรรคส้มเนี่ยมันก็ใช้ คนพวกนี้แหละเป็นเครื่องมือ นะใช้ลูกๆหลานๆเรานี่แหละเป็นเครื่องมือ สุดท้ายมันก็ นะครับ ไม่ได้มาช่วยอะไรเลย นะแล้วยังจะไปสนับสนุนมันอีกเหรอไอ้พวกนี้ไอ้พรรคล้มล้างเนี่ย นะคนระยอง เออ ว่าไม่ใช่ว่าไปโอ้ยหลงคนหล่อเลือกพิธาเพราะหล่อเนี่ย รู้เรื่องอะไรรู้เรื่องรู้ราวเขาบ้างไหม นะอำเภอแกลงเนี่ยอำเภอแกลงเนี่ย เออพอเดี๋ยวไปว่าคนระยองก็ว่าคนระยองไม่ใช่ทุกคนอีกนะ แอดมินก็หมายถึงเฉพาะไอ้กลุ่มที่มันเลือกตั้งซ่อมนั่นแหละ นะครับไม่ได้หมายถึงคนระยองทั้งจังหวัดนะ เออ <laughs> ก็ นะ ก็ดูไว้นะครับดูไว้โอ้โหเมื่อไหร่พิธาจะได้เป็นนายกสักทีหนึ่งก็ต้องหนีไปอีกหลายคนเลยแหละ นะไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยจุดจบมีก็มีแค่นี้แหละไม่ติดคุกก็หนีช่องทางธรรมชาติมีสองอย่างอย่าไปเลือกมันเข้ามาอีก นะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ